รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราได้พาท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปตามที่ต่างๆ เพื่อได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในการที่ท่านผู้ชมนั้นมีส่วนในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย และในขณะเดียวกันค่ะ เราพาท่านผู้ชมไปที่วัดหรือว่าสถานที่ใหม่ ๆ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญ ในงานพิธีอัญเชิญพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร พระพุทธบารมีศรีสวรรค์ และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข สมเด็จองค์ประถมบรมสุขจำนวน2 องค์หน้าตัก 82 นิ้ว ขึ้นประทับนั่งเหนือรัตนบัลลังก์แท่นฐานขุมทรัพย์พญานาคเก้าเศียรและขุมทรัพย์พญามังกรมหาจักรพรรดิณ วัดราชสัทธาธรรม หนองไม้ ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นำโดยพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดราชสัทธาธรรมหนองไม้ ให้การต้อนรับคณะสงฆ์ คณะเจ้าภาพ และผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่น ซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดเทพลีลา พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นองค์ประธานในพิธี กิจกรรมเริ่มจากการเปิดกองบุญให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญ จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วชมการแสดงนาฏลีลา บูชาองค์เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันสวยงาม ต่อจากนั้นเป็นพิธีอันสำคัญ เมื่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากรที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานในพิธีเดินทางมาถึงมณฑลพิธีนำขบวนโดยคณะสิงโตทองและมังกรทอง เข้านั่งประจำเก้าอี้รับรอง พระมหาไพโรจน์ธรรมรังสีเข้าถวายเครื่องสักการะ จากนั้นท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระเกศพระประธานทั้งสององค์ และปิดทองคำแท้ที่พระเกศของพระประธาน เสร็จแล้วเข้าสู่พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มจากท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากรที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานในพิธี จุดเทียนชัย พระวิเชียรมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4และพระศรีสุทธิพงษ์เจ้าคณะอำเภอลาดยาว พร้อมคณะเจ้าภาพ จุดธูปเทียนหน้าเครื่องบวงสรวงบูชาฤกษ์และปิดทองที่พระเกศพระประธาน จากนั้นประกอบพิธีบวงสรวง เสร็จแล้วประพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญพระเกศรอบอุโบสถโบสถ์พญามังกรนำโดยคณะสิงโตทองมังกรทองตามด้วยขบวนนางรำนาฏลีลาและประชาชนที่มาร่วมงานฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานสวยงามต่อด้วยรถอัญเชิญพระเกศพระประธานตามด้วยขบวนประชาชนที่อุ้มผ้าไตรเวียนรอบอุโบสถโบสถ์พญามังกรครบ3รอบแล้วอัญเชิญพระเกศพระประธานเข้าสู่อุโบสถจากนั้นเจ้าหน้าที่อัญเชิญพระเกศพระประธานขึ้นสู่แท่นฐานรัตนบัลลังก์คณะเจ้าภาพและผู้เข้าร่วมพิธีจับสายสูตรท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากรและพระวิเชียรมุนีสวมพระเกศพระประธานทั้งสององค์จากนั้นพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสีถวายมาลัยสักการะพระประธานจากนั้นประธานในพิธีประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร
20บาท ท่านก็จะได้รับสิ่งของ
ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพพระมหาไพโรจน์
แล้วแต่ จะได้สิ่งของที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแล้วแต่
ธรรมรังสี
นายโยม
เจ้าวาดวัดราชสถาธรรม
20 บาทของท่านมีคุณค่า
หนองไม้ตำบลเนินขี้เหล็กอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ก็สามารถแลกเป็นของ จะเป็นถ้วยจาน
วันนี้รู้สึกปลาบปลื้ม
ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่สวยงามนะ
ปิติใจเป็นอย่างมาก นะเห็นญาติโยม
โลงศพตุ๊กตา
สาธุชนได้มาร่วมในงานพิธี อัญเชิญยกพระประธานอุโบสถ โบสถ์พญามังกร นะอัญเชิญ
แล้วแต่นะโยมนะ
ยกพระประธานพระพุทธบารมีศรีสวรรค์และพระพุทธนิรันดร์บรมสุข
แล้วแต่ดวงของใครจะได้ ก็ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ตุ๊กตา
นะผู้คนล้นหลาม นะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขปลาบปลื้มใจ
หมอนมุ้ง ใครจะได้หมอนได้มุ้ง
นะได้บุญกุศลบุญใหญ่ นะเป็นที่สุขใจและอิ่มเอมด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย
มุ้ง ก็ยังอยู่หมอนก็อาจารย์กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้นะโยมนะมาร่วมลุ้นรางวัลกัน
รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยกตปุญญานุภาเวนะ
ใจเย็นๆนะโยมนะ จะดู ผู้ช่วย
ด้วยบารมีคุณงามความดี
หยิบของก็มีอายุบ้าง
ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เก็บเล็กผสมน้อยร้อยลัดเป็นพุ่มเป็นพวงมาแห่งอารยยายธรรมด้วยการกระทำการให้การคิดอันดีงามถูกต้อง
บ้างบางทีสายตาไม่ค่อยดีต้องช้าๆก็ต้องขอขอบคุณและขออนุโมทนาที่มาช่วยกัน
มาจากอดีตจนถึงปัจจุบันและจะทำต่อไปในอนาคตขอจงเป็นพลวปัจจัย
เป็นภาระกิจจากการงานก็มาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วตอนกลางวันก็
อำนวยส่งให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญหมดทุกข์หมดโศกหายโรคหายภัยแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญตลอดไปเทินขอเจริญพร
มีของสมควรก็ ล้วนแต่ติดงานกันทั้งนั้น นะ เจ้ามาลุ้นรางวัลกันโยม เบอร์ 20บาท เบอร์
สวัสดีครับ ครับก็ ผมอาจารย์อภิชัยนะครับพราหมณ์จากบ้านทิพย์มงคล นะครับวันนี้ ได้มีโอกาสมาเป็นพราหมณ์ นะครับในการกระทำพิธีบวงสรวง นะครับน้อมอัญเชิญ เกศ นะครับของพระพุทธองค์ทั้งสองพระองค์นะครับสมเด็จองค์ปฐมบรมศาสดานะครับซึ่งเป็นองค์พระประธานในพระอุโบสถหน้าตัก82 นิ้ว นะครับซึ่งได้รับเกียรติ อย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์มหาไพโรจน์นะครับที่ให้เกียรติกับบ้านทิพย์มงคลได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับแล้วก็เป็นพราหมณ์ในการทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญยกเกศในวันนี้ นะครับก็ ทุกคนที่มาในวันนี้ต้องบอกว่ามีบุญร่วมกันอย่างมากเพราะว่า โอกาสที่เราจะได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมนะครับในวาระเดียวกันเนี่ยสององค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับตอนที่ทำบวงสรวงครั้งแรกเนี่ยอาจารย์เป็นคน มาร่วมในการทำพิธีบวงสรวงอ่านองค์การนะครับและวันนี้เป็นพิธียกเกศเพื่อประดิษฐานขึ้นแท่นรัตนบัลลังก์ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับซึ่งผมต้องขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมอยู่นะครับเพราะว่าสถานที่อย่างนี้โบสถ์พญามังกรนะครับเราจะได้เจอกับ วัดที่มีพระประธานทั้งหมด3องค์เป็นสิ่งที่ยากมากและ เป็นสมเด็จองค์ปฐมถึง2องค์และพระพุทธเมตตาอีก1องค์
สวัสดีค่ะอัมพาภูสิทธิ์นะคะ วันนี้ก็มาร่วมงานกับวัดราชสัทธาธรรมหรือวัดหนองไม้ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่อัญเชิญ องค์สมเด็จพระปฐมขึ้นพระอุโบสถอีก2องค์นะคะ รวมเป็น3องค์กับองค์แรกต้องเรียกว่าวันนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทุกๆคนในวันนี้
สวัสดีครับผมลำดวนรุ่งสว่างนะครับ วันนี้ขอเป็นสะพานบุญ ให้กับวัดหนองไม้ บ้านเรานะครับ ถ้าใครมีจิตศรัทธานะครับ วันนี้ยก พระประธานเข้าโบสถ์เป็นบุญกุศลใหญ่มาก วัด หนองไม้วัดราชสัทธาธรรมนะครับ โดย หลวงพี่ไพโรจน์ ที่เคารพนับถือกัน เชิญชวนนะครับ ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทรัพย์อนันต์หุ่นตระกูลและครอบครัวในการร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ได้มาเป็นเจ้าภาพ รู้สึกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แต่อบอุ่นมากเลยค่ะ ได้รับการต้อนรับอย่างดี นะคะ จากทุกคนที่มาร่วม และเหมือนกับว่ารู้สึกเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมบุญยกพระในครั้งแรกในชีวิตของเรานะคะ เลยรู้สึกปลื้มใจปลื้มปิติมากๆค่ะ
ก็ได้เห็นศรัทธาของมวลมหาชนนะครับ อันแรงกล้าที่สำคัญที่สุดเนี่ยพระมหาไพโรจน์ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเนี่ยได้มีการพูดคุยกัน และเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการพัฒนาวัดนี้ ให้เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา และจังหวัดนครสวรรค์ การสร้างโบสถ์ พญามังกรที่วัดแห่งนี้ ไม่เหมือนโบสถ์ของทั่วไปในวัดอื่นๆ ซึ่งประติมากรรมสิ่งที่ทำแต่ละ ส่วนแต่ละชิ้นมีความหมาย ลึกซึ้งมากในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะได้นำเรียนต่อไปในภาคต่อๆไปนะครับ
บูรณะร่วมกันให้เป็นวัดที่สมบูรณ์ที่สุดณตำบลลาดยาวณ นครสวรรค์เลยนะคะ เหมือนดังชื่อโบสถ์นางพญามังกรนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิไลวรรณ ริมพิบูลนะคะ หรือว่าส่วนมากเขาจะเรียกว่าเจเซียมนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มาวัดราชสัทธาธรรมหนองไม้ พอดีเคยมาตอนทอดกฐินนะคะ ก็ มีความ จุดเด่นของวัดนะคะ คือเราเห็นเป็นมังกร เป็นโบสถ์พญามังกรมากมาย ซึ่งวัดอื่นไม่มี ก็เลยเห็นว่ากำลังจะสร้างพระประธาน เขาเรียกว่าคือพระบรมสุขศรีสวรรค์ คือเป็นพระแบบทองคำแท้เลยนะคะ วันนั้นก็ได้มาหล่อกันนะคะ ก็ยังเอาทองแท้เป็นกำไลข้อมือใส่ไปหล่อไปด้วยนะคะ ก็อยากจะให้พุทธศาสนาของเรานะคะ อยู่คู่ให้ยาวนานไปเลยนะคะ เราอยากจะให้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยยั่งยืนอยู่ยาวตลอดไป มีความศรัทธากับวัดนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ เป็นวัดโบสถ์พญามังกร ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ นี่ก็สร้างพระไปหนึ่งองค์ละนะคะ ก็เป็นพระศรีสวรรค์บรมสุขนะคะ แล้วก็ให้พุทธศาสนิกชนนะคะ อยากให้มาเชิญชวนให้มาร่วมกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะ เพื่อให้ศาสนาพุทธของเรายั่งยืนตลอดไปค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะมีความสุขกับการเริ่มต้นปี เริ่มต้นเดือนนี้นะคะ ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมนั้นเวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ